สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกันวันศุกร์ ที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในบท พระพระวาจาพระเจ้าบุตรศิลานะครับยังคงอยู่ในบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ นะครับในหัวข้อเรื่องพระปรีชาญาณในการเนรมิตสร้างโลกนะครับก็เป็น สิ่งที่บุตรศิลาได้เขียนไว้ถึง เรื่องการสร้างโลกนะครับเราก็มาดูกันว่าเขียนไว้ว่าอย่างไรและได้ข้อคิดติดเตือนใจอะไรเราบ้างนะครับในวันนี้ เขียนไว้ว่าดังนี้ครับบอกว่าลูกเอ๋ยจงฟังเถิดจงเรียนรู้คำสั่งสอน จงตั้งใจฟังถ้อยคำของฉัน ฉันจะอธิบายคำสั่งสอนอย่างละเอียด จะประกาศความรู้อย่างถูกต้อง ตั้งแต่แรกเริ่มองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเนรมิตทุกสิ่ง พระองค์ทรงบัญชาให้สิ่งสร้างแต่ละชนิดมีหน้าที่ของตน พระองค์ทรงกำหนดระเบียบของสิ่งสร้างเหล่านี้ไว้ตลอดไป แต่แรก เริ่มต้นจนถึงสิ่งสุดท้ายในอนาคต สิ่งทั้งหลายจะไม่หิวโหยหรือเหน็ดเหนื่อย และจะไม่ละทิ้งการงานของตนเลยไม่มีสิ่งใดปะทะกับอีกสิ่งหนึ่ง ทั้งไม่ฝ่าฝืนพระวาจาของพระองค์เลย ต่อมาองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรมายังแผ่นดิน ทรงบันดาลให้แผ่นดินเต็มไปด้วยพระพรต่างๆ ทรงปกคลุมพื้นแผ่นดินด้วยสัตว์นานาชนิดซึ่งจะต้องกลับเป็นดินอีกครับนี่เป็นสิ่งที่บันทึกไว้ในหัวข้อ ที่บอกว่าพระปรีชาญาณ ในการเนรมิตโลกนะครับอย่าลืมนะครับในคำว่าปรีชาญาณและเราเข้าใจความหมายนะครับว่าปรีชาญาณหมายถึงอะไรเราเข้าใจแล้วนะครับเรียนรู้ไปแล้วแล้วมันก็คงไม่ต้องซ้ำนะครับแต่ว่าในในการเนรมิตสร้างโลกเนี่ย พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างมาและพระองค์ทรงมอบ มอบวิธีการต่างๆนะมอบวิธีการต่างๆที่จะให้โลกนั้นดำเนินไปอย่างดีอย่างเหมาะสมอย่างเหมาะเจาะแล้วก็อย่าง เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้มนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งสร้างที่สำคัญที่สุดของพระเจ้าเนี่ยจะได้รับประโยชน์ได้รับคุณค่าจาก โลกมนุษย์ของเหล่านี้เพราะฉะนั้นเอง พระเป็นเจ้าจึงสร้างเราจึงเชื่อว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์สร้างโลกมาโลกมนุษย์นั้นเพื่อให้มนุษย์นั้นอยู่ในโลกนี้และใช้สิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างมานั้นเพื่อทำให้ชีวิตของตนเองนั้นดำเนินไป อย่างดีนะครับนี่คือพระประสงค์ของพระองค์ใน การสร้างโลกนะมันจะมีเขียนไว้เราบอกว่า ทรงบัญชา ให้สิ่งสร้างแต่ละชนิดมีหน้าที่ของตนไหมหน้าที่ต่างๆของสิ่งสร้างในโลกนี้พระอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาว ต้นไม้ น้ำ ฤดูกาลต่างๆและอื่นๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์กับ มนุษย์ทั้งทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในโลกนี้สรรพสัตว์สรรพสิ่งต่างๆที่สร้างมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยู่แล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองพี่น้อง เราซึ่งเป็นมนุษย์นั้นเราจึงมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาโลกที่พระองค์ทรงสร้างนะ เเราสมัยนี้นะเมื่อเร็วๆนี้นะพระศาสนจักรเมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วศาสนจักรเนี่ยพระสันตะปาปาเนี่ยก็ได้ประกาศเรื่องการดูแลโลกการรักษาธรรมชาติใช่ไหมในหนังสือสมณสารเรื่องลาดาโตซีที่ออกไปนะครับก็เป็นอะไรที่ที่ ติดเตือนใจเรานะครับว่าให้เราระมัดระวังและดูแลโลกที่เราอาศัยนั้นอย่างดีนะด้วยการไม่ทำลายมันด้วยการไม่เห็นแก่ตัวด้วยการพยายามที่จะ ทำให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดคุณค่าไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า เขาเขินเขาภูเขาลำเนาไพรต่างๆหรือว่าแม่น้ำหรือว่าอะไรก็ตามก็เป็นอะไรที่เราต้องดูแลนะครับไม่สร้างมลพิษไม่สร้างให้เกิด สิ่งที่เป็นพิษขึ้นในใน สังคมแต่ว่าเราสังเกตปัจจุบันเนี่ยพี่น้องโลกเราก็มีมลภาวะเยอะแยะเลยสาเหตุแล้วมันก็เกิดจากบางทีเราไม่ระมัดระวังมนุษย์ไม่ระวังแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะดูแลโลกของเราอย่างดีนะโลกเราที่มีเรือนกระจกที่มีความร้อนเกิดขึ้นหิมะ ถล่มลงมาภูเขาน้ำแข็งละลาย ทำให้แกนโลกมันเอียงอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็บอกนะหรือหรือแม้กระทั่งซึ่งปัจจุบันนี้เราทราบดีนะครับ การผิดพลาดของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะมันอาจจะเกิดให้โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นมาแต่ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดมาจาก เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดมาเกิดมาจากการผิดพลาดของธรรมชาติไหมหรือการใช้สิ่งต่างๆของมนุษย์นั้นไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับนั่นเป็นสิ่งที่น่าคิดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง พระวาจาพระเจ้าบุตรศิลาจึงบอกเนี่ยพระเป็นเจ้าเนี่ยสร้างโลกมา พระปรีชาญาณสร้างโลกมา ในการเนรมิตโลกมาเนี่ย เบื้องต้นนั้นแน่นอน ด้วยความดีด้วยความเอาใจใส่และด้วยการให้เป็นประโยชน์แต่ว่าภายหลังเมื่อมนุษย์ที่บอกแล้วก็มีเสรีภาพมีอิสรภาพแล้วก็ ทำให้ โลกหรือให้ธรรมชาตินั้นผันแปรไปแล้วก็เกิด ความเลวร้ายขึ้นกับมนุษยโลกเองเป็นมนุษย์ที่จะทำลายโลกเองเนี่ยด้วยการกระทำต่างๆนะครับเพราะนั้นเราต้องหันมานะครับช่วยกันที่จะดูแลโลกของเราด้วยการลดมลภาวะต่างๆใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆอย่าง ถูกต้อง จะเป็น วัสดุอุปกรณ์ที่ย่อยสลายยากหรือว่าเป็นอะไรที่มันเกิดมลพิษนั่นก็พยายามไม่เผาป่าไม่ให้เกิดหมอกควันไม่ให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเพราะมนุษย์นะครับเพราะนั้นวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนระมัดระวังและก็ พยายามที่จะช่วยกันนะครับตามพระประสงค์ของพระองค์ที่ให้เราดูแลโลกของเรานะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรมานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด